วันนี้ก็เห็นพี่กะละแมออกมาโพสต์ขอความเห็นใจนะคะว่า คนที่ไปสั่งสินค้าในไลฟ์อย่ากดยกเลิกออเดอร์เลย แต่จริงๆมันเป็นเรื่องปกติมากอะคุณต้องคำนึงเรื่องความเสี่ยงคุณไปไลฟ์แบบนั้นน่ะไลฟ์ในไลฟ์ที่มันเป็นกระแสแล้วก็ในไลฟ์อะสินค้ามันเยอะมากๆเป็นร้อยแบรนด์มั้งบางที หรือไม่ก็หลายสิบแบรนด์น่ะลูกค้าเขาก็ อะไรอะลูกค้าเขาก็ มีตัวเลือกเยอะอ่ะพูดตรงๆนะคนเวลาเขาดูไลฟ์อ่ะเขาก็มีตัวเลือกเยอะบางทีเขาอาจจะชอบสินค้าตัวนี้ใช่ไหมสมมติว่าเขามีงบในใจถ้าสมมติดิฉันอย่างเงี้ยอ่าวันนี้ดิฉันมีงบในใจที่จะ เอฟ สินค้าได้ห้าร้อยบาท ดิฉันก็ดูตัวสินค้าเนาะอ่ะเขาขึ้นแล้วเอ้ยเลือกเอาตัวนี้ไว้ก่อนอ่ะตัวนี้ก็อยากได้เหมือนกันนะอ่ะกี่ร้อยก็ว่าไปกี่บาทก็ว่าไปอ่ะดูไลฟ์ไปเรื่อยๆอ่ะเจอสินค้าอีกตัวนึงเฮ้ยตัวนี้ก็อยากได้เอ๊ะแต่ตัวนี้สำคัญกว่านะเออเอองั้นงั้นยกเลิกตัวเก่าแล้วกันเอาตัวนี้แล้วกันตัวนี้สำคัญกว่าตัวนี้ของหมดแล้วเออตัวนี้ของหมดตัวนี้อยากลองเพิ่งเจอนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบว่า แล้วก็แบบว่า เอออยากได้พอดีก็ไปยกเลิก e-order แรกที่สั่งแล้วก็มาเอา e-order นี้มันคือการที่คุณน่ะโอ้โหไปแข่งขันกับใครก็ไม่รู้เนี่ยเขาถึงพูดไงเรื่องที่ว่าอย่า ทำอะไรอ่ะ อะไรอ่ะอย่าแข่งกันเรื่องราคานี่ก็พูดไม่ได้ เออนั่นแหละเอาละสุดแล้วแต่ นะแต่ว่าใดๆก็ถ้าไม่อยากได้สินค้าอย่าไปกดนะคะ